สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาชมสวนทุเรียนที่เราจะมาซื้อกันนะคะ ก็คือสวนภูเรียนที่ปราจีนบุรีนั่นเอง นี่คือสวนของเขาเรามากับพี่ชายของเรานะคะ จบ เจอกันพีหน้า EP 2ค่ะ นี่เราจะมาแนะนำต้นมังคุด นี่ค่ะ มังคุด ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ This is mangosteen.
ใช่เหรอ
Yes. จากสวนทุเรียนน่ากินมาก EP 3นะคะ นี่คือต้นทุเรียน This is ทุเรียน in Thailand อ่าฮะ bye <laughs> EP 4นะคะ ตอนนี้เหงื่อแตกแล้ว This is lime มะนาว ใช่ไหมคะ This is
มะนาว
โอเค goodbye สวัสดี EP 5นะคะทุกคน นี่คือ jackfruit ขนุน โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ว่าอ้าวแต่โดนเทแล้วไง ก็ไม่เห็นจะเป็นไร ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ ใครๆก็ทักถึงเธอไม่รักก็แค่